มากันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์ส EV นะครับ EX23 นะครับ ตัวนี้เสียงละเอียดแน่นนุ่มเลยนะ ตัวนี้ใครที่ชอบเสียงดีๆนะครับ และเล่นของแท้ครับ EV ครับ หายากอีกหนึ่งรุ่นครับ ระบบ 2 ทางนะครับนี่ มี Input นะครับ แล้วก็มี Low Level High Level มีปรับ Frequency ได้นะครับ ลงได้ถึง 80 Hz นะครับ มี Mono Subwoofer แยกให้ไปครับ แบบจุกๆกันเลยนะครับ ได้ถึง 60 เฮิร์ตซ์เลย เล่นง่ายเสียงดีของแท้ แล้วก็ทำไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ เนียนตาเลยนะครับ นี่เลยนี่แท้ๆแน่นอนครับนี่อ่ะนะครับต่อ Input เข้ามานี่ครับ จาก mix เข้านี่ mix เข้านี่นะครับ low ก็คือไปเบส high ไปกลางแหลม low ไปเบส high ไปกลางแหลม แต่ถ้าใครอยากได้แบบ sub ลึกๆนะครับ ต่อช่องนี้นะครับ mono sub ลงได้ถึง 60 นุ่มลึกสุดๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ของดีๆแบบนี้นะครับ ต้องที่1ซาวโปนครปฐมนะครับ เครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพบอกได้คำเดียวว่า ตัวนี้นานๆจะให้ได้เห็นสักทีนะครับ ราคาจับต้องได้คอร์สแท้เล่นง่ายนะครับ ใครเล่นคอร์สต้องมี EQ คู่นะครับ แล้วถ้าใครอยากได้ EQ เทพๆ เราก็มีครับนี่เลย สนใจไหม EQ Clark Technic นะครับ DN 360นะครับ ตัวนี้ ถ้าจำรหัสไม่ผิดนะ นี่ DN อ๋อจำถูกแล้วแหละ DN 360นะครับ หรือถ้าใครงบไม่เยอะขนาด Klark Teknik จะเป็น Yamaha นะครับ แบบการแบบนี้เราก็มีนะครับ หรือจะเป็นแบบแลมซ่านะครับ เราก็มีครับ ชอบแบบไหนติดต่อทักทายกันมาได้ครับที่ 0823292891 ครับ มีมาตัวเดียวช้าอดหมดนะจ๊ะครับ ขอบคุณครับ